สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jirawan Jairean ครูโรงเรียนบุญวาทย์วิทยาลัยจังหวัดลำปาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูน ผู้เข้าประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ดครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ด้านวิชาการ
ตัวชี้วัดเฉพาะ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ผลที่เกิดกับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ผลที่เกิดกับผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จากตารางพบว่าค่าเฉลี่ยร้อยละปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงกว่าค่าเฉลี่ยร้อยละปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และผลการทดสอบระดับสถานศึกษาทั้งสองภาคเรียนสูงกว่า สามจุดเจ็ดห้า รวมไปถึงค่าเฉลี่ยระดับสถานศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งสองภาคเรียน ทุกภาคเรียนนักเรียนมีผลการประเมินระดับสถานศึกษาตั้งแต่ระดับ สาม ขึ้นไปมากกว่าร้อยละแปดสิบ และไม่มีนักเรียนที่ได้รับผลการเรียนระดับศูนย์ ตัวชี้วัดร่วม องค์ประกอบที่ หนึ่ง ผลที่เกิดกับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนทุกคนผ่านการประเมินคุณลักษณะทั้ง แปด ข้อ และประพฤติตนตามคุณลักษณะที่เป็นจุดเน้นของสถานศึกษาได้ครบทุกข้อ คิดเป็นร้อยละร้อย นักเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ นางสาวรติรัตน์ ภควิวัฒน์ ผ่านการคัดเลือกจากระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับกลุ่มจังหวัด ในโครงการคัดเลือกนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทาน อีกทั้งยังได้รับรางวัลวัฒนธรรมวินิต เนื่องในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ และได้รับรางวัลคนดีศรีบุญญาวาสด้านคุณธรรมและจริยธรรม ตัวชี้วัดที่ สอง ผลงาน ชิ้นงาน ภาระงาน ผลการปฏิบัติงาน นักเรียนทุกคนมีผลงานครบถ้วนตามที่กำหนด ทั้งการทำแบบฝึกหัดจากเอกสารประกอบการเรียน การปฏิบัติกิจกรรมในชั้นเรียน ทั้งแบบกิจกรรมเดี่ยว กิจกรรมกลุ่ม และผลการปฏิบัติงานของนักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์ที่กำหนดในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละแปดสิบ ซึ่งผลงานเกิดจากการปฏิบัติงานของนักเรียนตามหลักสูตรอย่างแท้จริง และได้รับการรับรองจากผู้บริหารโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ สาม การเผยแพร่ผลงานนักเรียน นักเรียนได้นำเสนอผลงานในรูปแบบโครงงานในงาน ไอ เอส Day ของโรงเรียนเป็นประจำทุกปี มีการนำเสนอแนวคิดในการแก้โจทย์ปัญหาในกิจกรรมทางวิชาการของระดับภาค มีการนำเสนอโครงงานบูรณาการระดับเขตพื้นที่การศึกษา และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวคิดการทำโครงงานในระดับภาค นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอแนวคิดการทำโครงงานประยุกต์ใช้คณิตศาสตร์ในกิจกรรมการแข่งขันของห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์ ตัวชี้วัดที่ สี่ การได้รับรางวัลยกย่องเชิดชู ดิฉันเป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนในการแข่งขันทางวิชาการ อาทิ ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และเป็นตัวแทนในการแข่งขันระดับชาติภาคเหนือ ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศจากการแข่งขัน ชนะเลิศการแข่งขันทักษะการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ในกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ชนะเลิศระดับภาคเหนือการแข่งขันความรู้ความสามารถทางคณิตศาสตร์ของสมาคมคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลจากการแข่งขันคณิตศาสตร์ ซึ่งจัดโดยโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย และได้รับรางวัลจากการแข่งขันเพชรยอดมงกุฎ นอกจากนี้นักเรียนได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันโอลิมปิกระดับชาติ และได้รับเหรียญรางวัลจากการแข่งขัน และนักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันโอลิมปิกณกรุงฮานอย เป็นต้น องค์ประกอบที่สอง ผลการพัฒนาตนเอง ตัวชี้วัดที่หนึ่ง เป็นแบบอย่างและเป็นที่ยอมรับจากบุคคลอื่นๆ ดิฉันยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมทางพุทธศาสนา และพัฒนาจิตใจเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ยึดหลักการดำรงชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต เช่น การใช้จ่ายอย่างสมเหตุสมผล การออมเงินเป็นสัดส่วน นอกจากนี้ยังสอดแทรกแนวคิดและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนในการดำเนินชีวิต อีกทั้งมีการปรับใช้ในการเรียนการสอน และส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ จนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้สอนที่มีผลงานดีเด่น ตัวชี้วัดที่สอง พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ดิฉันได้พัฒนาตนเองในการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ โดยเข้าอบรมศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคนิคและวิธีการสอน โดยมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องมากกว่า สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อปี องค์ประกอบที่สาม การดำเนินงาน ผลงานที่เป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การนำองค์ความรู้จากการได้รับการพัฒนาหรือการพัฒนาตนเองไปใช้ประโยชน์ ดิฉันนำความรู้และแนวคิดต่างๆที่ได้จากการอบรม มาพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน โดยจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้มีโอกาสเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านกิจกรรมเดี่ยว กิจกรรมคู่ และกิจกรรมกลุ่ม และมีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน มีการบูรณาการรูปแบบการสอนกับเนื้อหาอื่นๆ และวิชาอื่นๆ ผ่านการแลกเปลี่ยนแนวคิดจากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพของโรงเรียน นอกจากนี้ยังได้นำความรู้ที่ได้จากการศึกษาอบรมไปขยายผลต่อผ่านบทบาทการเป็นวิทยากร ไม่ว่าจะเป็นการอบรมความรู้ให้กับนักเรียนในค่ายหนึ่งสอวนโครงการโอลิมปิกวิชาการ และการขยายผลความรู้จากการนำวิชาคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ในทักษะคอมพิวเตอร์ ในการอบรมครูและนักเรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ข้อมูล Data Science ซึ่งเป็นการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีการจัดการเรียนการสอนที่พัฒนาผู้เรียนในรอบด้าน จนได้รับรางวัลผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ และเป็นต้นแบบในการเผยแพร่ให้กับครูและผู้ที่สนใจ อีกทั้งยังมีการเผยแพร่ผลงานให้กับครูในสถานศึกษาต่างๆในประเทศอีกด้วย ตัวชี้วัดที่สอง การแก้ปัญหา พัฒนาผู้เรียน ดิฉันดำเนินการแก้ปัญหาและมีการพัฒนาผู้เรียนโดยมีการใช้กระบวนการวิจัย และมีการใช้นวัตกรรมในการเรียนการสอน ทั้งการสร้างสื่อการสอน การพัฒนารูปแบบการสอน มีการใช้ Exit Ticket ร่วมกับรูปแบบ เจ อาร์ และการพัฒนาแนวปฏิบัติทางการสอนเพื่อพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์จนผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นไปตามผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง มีการวัดประเมินผลในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบความเข้าใจจากการทำใบกิจกรรมเดี่ยว การทำกิจกรรมกลุ่ม การสะท้อนความเข้าใจผ่าน Exit Ticket เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ มีการดำเนินการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ จัดทำและใช้สารสนเทศ มีกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและดำเนินการเยี่ยมบ้านและพบปะผู้ปกครอง เพื่อส่งเสริม ป้องกัน และแก้ไขปัญหาผู้เรียนเป็นรายบุคคล
ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ